วิธีกู้คืนรูปภาพในโทรศัพท์มือถือทำง่ายๆแตะไปที่รูปภาพหรือแกลเลอรี่ แตะที่อัลบั้ม แตะที่อัลบั้มเสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุด ให้เราแตะที่ไอคอนถังขยะที่ลบไปเมื่อเร็วๆนี้ ก็จะขึ้นรายการรูปภาพหรือวิดีโอที่เราเคยลบไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งรูปภาพที่เราลบจะอยู่ได้แค่ 30 วัน ต่อไปให้เราแตะที่ไอคอนจุด 3 จุดแนวตั้งขวามือบนสุด แล้วให้เราแตะแก้ไข เลือกรูปภาพที่จะกู้คืน ให้เลือกตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมช่องเล็กๆนะครับ ถ้าทำการเลือกรูปเสร็จแล้ว แตะคืนค่าข้างล่างสุด แตะที่กู้คืน ตัวอย่างในคลิปจะกู้ 2 รายการนะครับ กู้เสร็จแล้วรูปก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ เราสามารถเข้าไปดูรูปตรงทั้งหมดได้นะครับทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ